ปิ้งย่างร้านนี้ให้ feel แบบมากินปิ้งย่างที่เกาหลีเลยอะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาที่มันจอมเอ
และ ร้านเขาจะอยู่ในโคโค่วอล์กติดกับ BTS ราชเทวีเลย
มาร้านนี้เพราะเราอยากกินเมนูนี้มากทุกคนหมูสามชั้นห่มชีส
และก็คือ
กินสบายมากไม่ต้องย่างเองเพราะว่าที่เนี่ยเขามี grill master ย่างให้ที่โต๊ะเลยเมนูนี้ก็คือถูกใจเรามากอ่ะเขาจะเอาชีสไปห่มหมูสามชั้นแบบเนี้ยก็คือหอมมากชีสนี่ย่างมาอย่างร้อนๆเลยเอามาจุ่มกินกับ
เมนู กลิ่น ยิ่งเอา
corn syrup นะทุกคนรสชาติจะหวานๆเค็มๆบอกเลยอร่อยมากเมนูที่น่าลองไม่แพ้กันทุกคนมันจอมเอลิ้นวัวย่างจะย่างมาแบบมี
มาก คือเขา
texture สู้ลิ้นมากินคู่กับน้ำจิ้มของเขานะทุกคนบอกเลยเมนูเนี้ยเคี้ยวกรุบมากมันปูหิมะแดงเกาหลีเมนูนี้ก็ไม่อยากให้พลาดเลยนะปูร้อนๆอ่ะทุกคนเอามาคลุกกับข้าวสาหร่ายแล้วก็ไข่กุ้งต๊อกโรเซ่ของเขาก็คืออร่อยกลมกล่อมสไตล์เกาหลีเลยจอน
อืม มัน ไทย
corn cheese เมนูนี้ก็คือหอมกลิ่นข้าวโพดมากเมนูเนี้ยต้องลองเครื่องดื่มเย็นชื่นใจอย่าง
ลอง
snow drink ของเขาเนี่ยก็อย่างสดชื่นเลยเลยนะทุกคนใครที่ชอบอาหารเกาหลีมาร้านเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเวลาเปิดปิดร้านเนี่ยก็ตามนี้เลยค่ะเลยค่ะทุกคนมาลองกัน
นำ ส่วน ค่ะ